이렇게
ที่มันเป็นขึ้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 นเห็นใช่ไหม
울퉁불퉁하게
ค่ะค่ะ
คะ
이런 것들, 이런 것이 피막이 두꺼워져서 이렇게 안쪽 파고 들어오는 거예요.
อันนี้ก็คือว่าเขาเรียกว่าเนื้อเยื่อหุ้มอะค่ะ
ค่ะ
มันเกาะเข้าไปคือโดนทำลายโดนบีบเข้าไป
원래는 이렇게 평평해야 되는데
ตอนแรกมันต้องเรียบแต่พอเหมือนซิลิโคนกับพังผืดมันยุบเข้าไปมันทำให้เนื้อเยื่อเราโดนดูดลงไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
전형적인 캡슐이 두꺼워서 파고드는
อันแรกคือแบบปกติพอเริ่มที่จะมาเกิดพังผืดมันจะค่อยๆหนาขึ้นหนาขึ้นจนสุดท้ายคือ
อืม ค่ะโอเคหนาขึ้น
점점 점점 두꺼워지는데
หนาและเป็นคลื่น อย่างเงี้ยค่ะ
이게 피막이에요. 캡슐.
เห็นตัวนั้นไหมคะสีเหลืองๆอันนั้นคือพังผืด
อื ม
아까 전에 초음파로 보셨죠? 여기.
ที่มันเป็นคลื่นๆคลื่นๆตัวนั้นคือมันรัด
네.
อืม
일반적으로 이렇게 구축이 오면 가슴이 단단하고 딱딱해지고 말도 올라가요. 이렇게.
อืม
ในกรณีที่มันเกิดอย่างเงี้ยจะสังเกตง่ายๆคือว่าหน้าอกจะแข็งแล้วก็ซิลิโคนจะไม่ขยับตัวแล้วจะเหินขึ้นข้างบนค่ะ
อื
그래서 일반적으로 구형구축이 왔을 때 이걸 해결하는 방식은 이 노란색의 캡슐을 다 뜯어내고,
ม
วิธีการแก้ไขโดยปกติอะค่ะในการเอาพังผืดออกก็คือว่าเอาไอ้สีเหลืองๆนั่นแหละค่อยๆแทรกออกมาออกให้หมดเลย
네. 그리고
โอเค
แล้วก็จะต้องใส่ซิลิโคนใหม่เข้าไปแต่ว่าก็ต้องเอาตัวเก่าออกค่ะ
그러면 가슴이 부드러워지고 말랑말랑해져요.
หน้าอกถึงจะแก้จากที่แข็งๆก็คือให้มันนุ่มมากขึ้นนะคะของคนไข้ก็คือว่ามันมีการหย่อนลงมาด้วยนั้นมันก็เลยจะมีความค้างอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
그래서 지금은 여기서 이걸 빼내고 위에 있는 걸 축소를 시키는 거죠.
ดังนั้นก็คือพอเอาออกปุ๊บมันก็จะหายในเรื่องของพังผืดทั้งหมดเลยแล้วก็ค่อยจัดการทำทรงใหม่อีกรอบนึงนะคะ